จากกรณีเมื่อวันที่ 24 มกราคม 2565 ที่ผ่านมานะคะ กลุ่มเจ้าหน้าที่ตำรวจที่เป็นสมาชิกสหกรณ์จังหวัดพัทลุง ได้รวมตัวกันยื่นหนังสือร้องขอความเป็นธรรมจากพลตำรวจโทสุรเชษฐ์หักพาน ผู้ช่วยผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ ให้ช่วยติดตามคดีการทุจริตภายในสหกรณ์ออมทรัพย์จังหวัดพัทลุง ซึ่งมีเจ้าหน้าที่ตำรวจและครอบครัวที่เป็นสมาชิกได้รับความเดือดร้อนเป็นจำนวนมาก และคดีนี้นะคะก็ยังมีความสลับซับซ้อน แม้มีเจ้าหน้าที่หลายคนถูกพบว่ากระทำผิด แต่ยังสามารถทำงานในสหกรณ์ได้ ซึ่งอาจจะทำให้พยานหลักฐานต่างๆสูญหายหรือถูกแก้ไขไปอีก ความเสียหายโดยรวมของคดีนี้นะคะ มีมูลค่ากว่า 1,500 ล้านบาทค่ะจากกรณีดังกล่าวนะคะพลตำรวจเอกสุวัสด์แจ้งยอดสุขผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติได้สั่งการให้พลตำรวจโทสุรเชษฐ์หักพานผู้ช่วยผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเร่งสืบสวนและสอบสวนคดีที่เกิดขึ้นและได้ออกคำสั่งสำนักงานตำรวจแห่งชาติลงวันที่ 22 มิถุนายน 2565 แต่งตั้งคณะกรรมการพนักงานสืบสวนสอบสวนตามคำสั่งดังกล่าวมีอำนาจในการสืบสวนคดีร่วมกันทุจริตเงินสหกรณ์ออมทรัพย์พัทลุงจำกัดโดยประสานความร่วมมือกับพลตำรวจตรีปิยพันธ์ปิงเมืองเลขาปปง.และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะคะเพื่อเร่งคลี่คลายคดีและติดตามทรัพย์สินที่ถูกประทุษร้ายกลับคืนให้กลุ่มผู้เสียหายและดำเนินคดีกับกลุ่มผู้ต้องหาในความผิดฐานฟอกเงินพฤติกรรมในคดีค่ะโดยเมื่อปีพ.ศ. 2563 นะคะทางสหกรณ์ออมทรัพย์ตำรวจพัทลุงจำกัดได้มีการเปลี่ยนตัวผู้จัดการสหกรณ์คณะกรรมการดำเนินการชุดใหม่และได้มีการให้มีการตรวจสอบหลักฐานทางบัญชีของสหกรณ์ออมทรัพย์ตำรวจพัทลุงพบความผิดปกติทางบัญชีการเงินค่ะซึ่งเกี่ยวข้องกับการทุจริตของคณะกรรมการดำเนินการนะคะฝ่ายจัดการเจ้าหน้าที่และบุคคลภายนอกจึงได้มีการร้องทุกข์ดำเนินคดีต่อพนักงานสอบสวนเพื่อดำเนินคดีตามกฎหมายและจากการสอบสวนพยานบุคคลนะคะและการรวบรวมพยานหลักฐานที่เกี่ยวข้องปรากฏพบผู้ต้องหากับพวกซึ่งเป็นคณะกรรมการดำเนินการผู้จัดการเจ้าหน้าที่ของสหกรณ์ออมทรัพย์ตำรวจพัทลุงจำกัดและบุคคลภายนอกมีพฤติกรรมร่วมกันตกลงวางแผนแบ่งหน้าที่กันนะคะกระทำความผิดหลายกรรมหลายวาระต่างกันซึ่งเป็นเวลาต่อเนื่องกันมาเป็นเวลายาวนานตั้งแต่ปีพ.ศ. 2544 จนถึงปีพ.ศ. 2563 ค่ะโดยรูปแบบการกระทำความผิดและวิธีการมีมากกว่า 10 วิธีนะคะเช่นการตกแต่งบัญชีของสมาชิกและไม่ได้เป็นสมาชิกการตกแต่งบัญชีของลูกหนี้และลูกหนี้ที่ไม่มีตัวตนหรือการตกแต่งบัญชีเกินความเป็นจริงการปลอมใบเสร็จรับเงินเป็นต้นค่ะรวมมูลค่าความเสียหายประมาณ 1,489,572,427 บาท.14 สตางค์ค่ะในคดีนี้ได้มีการดำเนินคดีกับผู้ต้องหาไปแล้วทั้งสิ้นจำนวน 27 รายนะคะซึ่งก็แบ่งเป็นผู้จัดการและเจ้าหน้าที่สหกรณ์จำนวน 12 รายเป็นข้าราชการตำรวจอยู่ในราชการจำนวน 6 รายขณะกระทำความผิดมีตำแหน่งเป็นประธานกรรมการรองประธานและเหรัญญิกซึ่งมีอำนาจลงนามสั่งจ่ายเช็คนะคะเป็นอดีตข้าราชการตำรวจเกษียณแล้วจำนวน 3 คนค่ะขณะทำความผิดมีตำแหน่งเป็นประธานกรรมการรองประธานและสมาชิกสมทบนะคะ แล้วก็บุคคลภายนอกอีกจำนวน 5 คนค่ะ เป็นสมาชิกสมทบ ผู้นำเช็คไปขึ้น รับโอนเงินจำนวน 3 ราย เป็นโปรแกรมเมอร์จำนวน 1 ราย เป็นผู้ตรวจสอบบัญชีภาคเอกชนจำนวน 1 ราย โดยกล่าวหาว่าลักทรัพย์ โดยร่วมกระทำความผิดด้วยกันตั้งแต่ 2 คนขึ้นไป ร่วมกันลักทรัพย์ที่เป็นของนายจ้าง หรืออยู่ในความครอบครองของนายจ้าง ร่วมกันปลอมแปลงเอกสารสิทธิ์ และใช้เอกสารสิทธิ์ปลอม ร่วมกันปลอมเอกสารและใช้เอกสารปลอม และดำเนินคดีในความผิดเป็นเจ้าพนักงานทุจริตต่อหน้าที่ เป็นอดีตข้าราชการกรมส่งเสริมสหกรณ์เกษียณแล้วจำนวน 1 ราย ก่อนหน้านี้ค่ะ เมื่อวันที่ 22 สิงหาคม 2565 ได้มีการปฏิบัติการเข้าตรวจค้น 74 เป้าหมายในพื้นที่ 9 จังหวัด เพื่อตรวจยึดและอายัดทรัพย์สินของกลุ่มผู้ต้องหาทั้งหมด ซึ่งสามารถยึดอายัดทรัพย์สินได้มูลค่ากว่า 690 ล้านบาท โดยมีรายละเอียดดังนี้ค่ะอายัดบัญชีผู้ต้องหาจำนวน 37 บัญชี เงินคงเหลือในบัญชี 4,369,867.76 สตางค์ค่ะ ตรวจยึดบ้านพร้อมที่ดิน 28 หลัง ที่ดินพร้อมสิ่งปลูกสร้าง 28 หลัง ห้องชุด 6 ห้อง ที่ดินเปล่า 13 แปลง ที่ดินเปล่าที่เป็นโฉนด 13 แปลงนะคะ ที่ดินเปล่าที่เป็นนส3ก 11 แปลง รีสอร์ท 1 แห่งที่หัวหิน ตลาดสดนายงจังหวัดตรัง 6 ไร่ อายัดทุนเรือนหุ้นสหกรณ์ของผู้ต้องหา 6 ราย รถยนต์ 19 คัน รถจักรยานยนต์ 12 คัน ต่อมาเมื่อวันที่ 13 กันยายน 2565 นะคะ ในช่วงเช้าได้เข้าตรวจค้นเพิ่มเติมอีก 25 จุดในพื้นที่ 4 จังหวัดได้แก่จันทบุรี นครศรีธรรมราช ตรัง และพัทลุง โดยสามารถยึดอายัดทรัพย์สินได้เพิ่มเติมอีกกว่า 309 ล้านบาท โดยทรัพย์สินที่สามารถติดตามยึดอายัดมาได้ในคราวนี้ประกอบด้วย บ้านจำนวน 7 หลัง โฉนดที่ดิน 5 แปลง ที่ดินพร้อมสิ่งปลูกสร้างจำนวน 5 จุดที่ดินตามโฉนดที่ดินจำนวน 18 จุด อายัดหุ้นในตลาดหลักทรัพย์มูลค่า 52,311,640 บาท รวมมูลค่าทรัพย์สินที่ถูกยึดอายัดในคราวนี้ 309,311,640 ล้านบาท ซึ่งรวมมูลค่าทรัพย์สินตรวจยึดได้ทั้งหมดนะคะ 1,003,753,140 บาทค่ะสำนวนการสอบสวนในคดีนี้นะคะ พนักงานสืบสวนสอบสวนได้รวบรวมพยานหลักฐาน สอบปากคำพยานกว่า 959 ราย เอกสารในสำนวนมีมากกว่า 50,000 แผ่น พนักงานสอบสวนได้มีความเห็นสั่งฟ้องผู้ต้องหาจำนวน 26 ราย ตามฐานความผิดทุกข้อกล่าวหา สรุปสำนวนเตรียมเสนออัยการต่อไปค่ะ ส่วนผู้ต้องหาอีก1รายนะคะ ซึ่งเป็นความผิดเกี่ยวกับเจ้าหน้าที่รัฐได้แยกทำสำนวนเสนอส่งปปช.เพื่อดำเนินการอีกส่วนหนึ่งแล้วค่ะ โดยในส่วนของทรัพย์สินที่มีการตรวจยึดทั้งหมดรวมกว่า 900 ล้านบาทนั้น ได้แยกสำนวนคดีฟอกเงินอีกส่วนหนึ่ง และจะเร่งสรุปสำนวนเสนออัยการในชั้นต่อไปค่ะ